โรงพยาบาลพัทลุงนะคะได้ร่วมมือกับมูลนิธิโรงพยาบาลพัทลุงจัดกิจกรรมเดินวิ่ง Run for Life เพื่อซื้อเครื่องข่ายเรื่องของการจัดกิจเพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยที่บ้านค่ะ ที่บริเวณลานต้นสนหาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงโรงพยาบาลพัทลุงร่วมมือกับมูลนิธิโรงพยาบาลพัทลุงจัดกิจกรรมเดินวิ่ง Run for Life เพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยที่บ้านโดยมีนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายแพทย์สุทธิรักษ์บัวแก้วผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจและนักวิ่งในจังหวัดและต่างจังหวัดเข้าร่วมวิ่งกันนับพันคนค่ะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโรงพยาบาลพัทลุงและโรงพยาบาลพัทลุงในการจัดหาทุนเพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยที่บ้านซึ่งโรงพยาบาลพัทลุงได้ริเริ่มการดำเนินการดูแลผู้ป่วยโดยใช้เครื่องช่วยหายใจมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 มาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยที่ส่งกลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจที่บ้านมีจำนวน 41 รายและสามารถฝึกให้ผู้ป่วยอย่าขาดจากเครื่องช่วยหายใจมีจำนวน 5 รายซึ่งปัจจุบันกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการเครื่องช่วยหายใจมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ทางโรงพยาบาลพัทลุงได้วางเป้าหมายการ จำหน่ายผู้ป่วยที่มีภาวะลมหายใจล้มเหลวเรื้อรังที่ไม่สามารถหย่าขาดจากเครื่องช่วยหายใจได้โดยการกลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจที่บ้านได้อย่างถูกต้องปลอดภัยและลดภาวะการแทรกซ้อนจากการใช้เครื่องช่วยหายใจที่บ้านโดยมีทีมสหวิชาชีพจากศูนย์แพทย์ชุมชนต่างๆเข้าไปดูแลผู้ป่วยครับ
การจัดกิจกรรมนะคะมีผู้เข้าร่วมจำนวน 1,496 คนในประเภทนะคะมีวิ่งฟันรัน 131 คนมินิมาราธอนและ 131 คนในประเภท VIP โดยนักวิ่งทุกคนนะคะต่างชื่นชอบและประทับใจในเส้นทางการวิ่งครั้งนี้เพราะเป็นการวิ่งเลียบทะเลในบรรยากาศยามเช้าอากาศที่ไม่ร้อนจนเกินไปอีกทั้งยังเป็นการร่วมสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยถือว่าได้ทั้งการออกกำลังกายและได้บุญไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ